เฮ้ยบักเกม บักเกมกับบักต้นยาวบักต้นยาวหน้าโบราณว่ะไหบ้านเชียงว่ะ เอาเอาโอ้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะตะกี้เนี่ยเรียนอยู่เนี่ย ไม่คาบเส้นอย่างนั้นได้ไงอ่ะ เล่นเหมือนซ้อมนะอันนี้ซ้อมนี่เล่นๆนะแต่เจอกันแข่งจริง
เอาคนก็ดูเยอะ
เขาสอบด้วยพี่
ทีมเลี้ยงปลาเลี้ยงปลายิง โอ้โหเลี้ยงปลาแม่นอ่ะ
อะไรเลี้ยงปลา
มันมีมันมันทีมเลี้ยงปลากับไหโบราณไงพี่แข่งกันเนี่ย
มาจาก
เออ ระวังหลัง
มามามาเร็ว
โอ้อย่าเดืองหลายสัวกล่องมันสั่น อย่าย่างหลาย
เอาเอาเอาน้ำน้ำ
มึงสูกับแผล
สูกับสูนี่แหละ
เว้ย เอ้าทำไมไม่เล้าใจเหมือนตอนแข่งซ้อมเลยว่ากูลงไปกูติดป่าได้ย่อแม่งไง อ้วนแล้วโอ้โห โดดไปคืบหนึ่ง
ซุปเปอร์แดน
ลงไปแล้วไหโบราณยิง
เกียดกินข้าวดีกว่า
เอา อะไรวะเกาหลีวะ
นี่แล้วพี่พี่กินข้าวผมก็กินปลายมันก็แล้วแหละนะ
สลันสลัน
เอาปักนี่จับมาย้ำไหนไม่เอา ย้ำ
อะไรอะไรนักกีฬา
ตัดกำลังตัวเองอยู่ เดี๋ยวมันจะขาดเกินไป
ทำไมมันอร่อย
เมื่อคืนนี้ขาดไหม
ขาดผึง
กิน
ขาดลอยเลยเหรอ
ขาดสติเลยกินให้สนุกสนุกไปเลยพวกเรา
แต่มีหมาทำน้ำมันกระเด็นใส่กูกับบักปุ้ยวะวันนี้จะล้างแค้นอยู่
ไม่ทำไปเอง
โอ้ย
แฟร์ชาร์จให้เยอะเลยแฟร์ชาร์จไปเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยไงพูด
เฮ้ย
สามวิสามวิ
เฮ้ย
ตังเนี้ย
ไหโบราณยิงลงไป
หายบัวลานไปมึงลงไปภาคไปไปขอไมค์กับอาจารย์หน่อยไป
ตอนนี้ทีมทีมเลี้ยงปลา เลี้ยงปลากำลังพาด เลี้ยงปลาถุงเท่าไหร่อะลืม
เอา ออก
เบอร์สิบสองนักบาสอบต
มัวมึงมัวอายคนว่ะ
อบตชัยวัน
โดน
บักนักบาสอบต
โอ้ยขากองประมาณโค้งเลยมัน น้องตองน้องตองครับทินครับทิน
เอาเอาทำกันอีกสู้ กูจะเล่นเองมึงเรียกไปกูจะเล่นเองทำไม
โอ้ยตัวใหญ่โกงโกง
เออ
ใหญ่พูด กินยังวะ กินงัวกินกล้วยเลย
ตั้งไปภาพแบบเตอร์ไปภาพ
เตอร์ลงไปภาคไป
โอ้บอบอบออายเขาผมพากกันสิกับเสียงดังแล้วไอ้
ภาพคนรู้ เบฟกล้องอ่ะเบฟ ไม่หายแล้วไม่หายมาอัดวิวไว้พี่แป๊บ
เออ
เก็บนะ ขาดแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โอ้โดนเทพชนอ่ะ
เว้ย บ้านต้องอยู่กาฬสินธุ์ เบอร์แปดบ้านท่าบ่อนะครับ เด็กหนองคายหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
เข้าทาง เข้าทาง
อบตเบอร์สิบสองสู้เขานะครับทีม อบตชัยวานอยู่กองช่างนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวพี่พีเตอร์ต่ออยู่ หมดก่อน
นี่ กินตรงข้ามมันเนี่ยลงมาสองขวด เป็น
มีเท่าแกอัดฉีดที่ผมอ่ะ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับพี่ยังไม่หมดเนี่ยใจเย็นพี่ใจเย็น
ทีมหนึ่งเนี่ยทีมหนึ่งมีแล้วสองกลมนะทีมหนึ่งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ละมันมันตรงนี้เหรอเฮ้ย
โดนโดน
เฮ้ยโดนอ่ะเฮ้ย เออ ต้นยาวทอ
อะไรนะพี่อ่านว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
คนลงเหล้าไว้สองขวดกินแก
นี่ใช่ไหมครับเออปีเตอร์
โอ้แสดงก็ต้องกินด้วยกันนั่นแหละเป็นสองขวดก็สองก็สี่พอดีเลยโอ้ยไปแล้วอ่ะ
เก็บไว้สะสมมาแล้ว
เอาหน่อยเกมตั้มยาวมาแล้ว
โอ้กูคือสิมีแห้งแข้งกับกูสิบ่เมาคน ไปจับหลานมาก่อน
ไม่
แม่งลงทางไหนละกูชีวิตกูคือเป็นโอ้ยบ่โดดกูบ่โดดกูบ่โดดกูสิหัวซักกูสิบ่ได้แข่งบัตร
เอ้ย
อันนี้กับกล้องโอ้
เคาน์เตอร์แรกเคาน์เตอร์เดียวแล้วเคาน์เตอร์สองเดินไปถ่ายภาพนิ่งอีกสักสี่ห้ารูปก็ได้เดี๋ยวพี่ไปดึงกับกล้องอีกที
ครับพี่อัน
เผื่อโฮมเขาไม่มาพี่จะไปส่งข่าว
ครับผม พี่อันยังไม่กินข้าวเที่ยงนะครับวันนี้
กินกินนิดเดียวเลย แย่งข้าวกรรมการกิน
มาเดียวส
บาสบิ๊กแมท เอาแต่อุดรมาฆ่ากัน โอ้ยยึดหลาย
พี่พลอยนี่ตัวใหม่เหรอครับ
โอ้ยบักดิวยิงว่าว
ประวัติศาสตร์ครับดิวว่าวครับ
อะไรนะ กินหมดแล้ว เอาของมึงก็ได้ ทำมาที่นู่นเหรอ ทำไมไม่ทำมานี่เลย มันดึกแล้วนี่ สิบเอ็ดนะของสิบเอ็ดของพี่อ่าน ข้างหลังก็ของแม่ใส่มาให้เลยพรุ่งนี้นะ สวยแดน ตาม
ช้างล้มครับ
ลูกบอลออกตัดออกเลยนะ
เออ พี่แปวดีครับ พี่บอสดีครับ พี่บอสมีโอใครนะพี่ ของพี่วะ
มึงไม่ซื้อมึงไม่ซื้อมึงนั่นแหละ นี่แหละไปด้วยกันเลย
อย่าเถียงกันให้กูได้กิน
มึงกับกูไปด้วยกันเลย
เฮ้ยกูเหนื่อยไปหลายครั้ง
มึงรูปแพ้กูอีก
ไอแมม โอ้เงินร้อนโอ้ ใส่อะไรมาเนี่ยพี่
มันไม่อยากยืนดู
มีพีเตอร์พี่ยืมรถหน่อยพี่ ไม่เป็นไรพี่ผมสตาร์ทเท้าได้
จ้างไม่ต้องเอาไปทรัพย์สินที่เยอะเหมือนกัน
รถไม่ว่างน้ำมันไม่มีพี่
เหมือนกัน
เอาคันไหนไปเอาไปเลย
ยืมให้ก็ไปยืมไปไปไป
นี่พีเตอร์นี่พี่โน่
บัว นี่ทรัพย์สินนั้นเยอะ ครับ โอ้โห
เทพมากครับ
อดีตเกือบลุ่ง
ย่า นี่
เอาปัดไหนมันสิเป็นเคาน์เตอร์
คนไปซื้อเบียร์ยัง พี่มาถ่ายวิดีโอให้ผมผมไปซื้อให้มา
บอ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 ไอ้บอเฮ็ดงานอย่าง
มาที่มากันนะ
ว้าว
คือรับสมัครมาทั้งอุดร
มาถ่ายไว้มา
เจ็ดบาท
มาเท่าไหร่มาเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดบาท
เราบูสูงบนไงนะ เซ็ตระเบิด บอลพานคนบ่พานมาลง โอ้กูเห็นแล้วกูคือพอแต่ว่ากูขี่มาทางทางวัด
พยานนะคันบอลคนบ้านคนผ่านยาน
มามาดีอีกแล้วครับ สกัดบอลมามาดี มามาดีแห่งอุดร เอฟ ซี ไปตีไว้ตบมือให้เลยลุง ท่านบ่ยายท่านบ่เจ้าคู่สองบ่ น้ำการเฮา น้ำกันเนาะ แล้วแล้วเฮาก็ไปกินเขาว ส่วนยายไปกินเขาว
กินยังไงยายเว้ย
บ่กินยังไรดอกก็จะเลี้ยงเขาเล่าหรอมื้อแลง
ไปกินเนี่ยย่าง
อ๋อเนื้อย่างก็เนื้อย่างตัวมีเงินอยู่น่ะ
เนี่ยมาบอกยาย
โอ้เฉียงเนี่ยโคไปแล้ว
ก็แล้วแต่
เขาไม่อยู่สม
โอ้โห
ทีมผมตัวแถมไม่มาสักคนที่ลงใน
ตัวแถมไหน เล่นไม่รถ ไม่มีเซนเลยเหรอ เปลี่ยนเอาคนไอตัวไอเสื้อดำเล่นเลย นักเรียนนิดอ่ะ
พอดีมาในสัญญาณ
เสื้อไอ้แต้ม
สองแต้ม
จะเล่นสามไร่อ่ะ ถึงสามอ่ะถึงสามออกไปซ้าย เอาบอลเอาบอลเอาบอล เอาบอลเออ
ปากคอร้อนร้าย
ออกมาออกมามันยิงสามอ่ะ ไปปุ้ยยาวเลย รอรอรอ การเป่าหน่อยเด้อมัน ข้ามมาข้ามมา อ่าโดนอะไร ข้ามแดนมาก่อน ลงลงลง เอาบอลเอาบอลเอาบอลต่อบอล เอาเบอร์แชท เอา ออกบอลไป ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ส่งนะครับ
ตัวเปียกไม่ใส่